โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการสอนการเติมน้ำมันรถในเซิร์ฟ Swag นะครับผม เหมือนเดิมเลยครับ เพ่งตาใส่ ปั๊มไอหัวจ่ายครับไว้กับตรงเนี้ยตู้จ่ายน้ำมันนะ เลือกหัวจ่ายเลย สมมติว่ารถของ ผู้เล่นเนี่ย หมดอยู่กลางคันเนี่ยอย่างสมมติว่าเนี่ย รถน้ำมันหมดตรงเนี้ยทางเข้าเนี่ยใช่ไหม เราก็ซื้อนี่เลย ซื้อเจลลี่แคนไปเลย ซื้อถังน้ำมันไปปุ๊บอ่ะ ถ้าเงินสดเราไม่มีนะครับ ให้เป็นตัดผ่านธนาคารไปครับเราก็จะได้ถัง นี่ครับ เอาถังขึ้นมาไว้ตรงตัวเลขพวกนี้ครับ กดครับ แล้วกด refill vehicle นะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็ใส่ไปว่า เพราะว่าในแกลลอนเนี้ย limit สุดแค่ 25 กัน25 ลิตร ก็ใส่ไปเลยว่าจะเอาเท่าไหร่พอ เอาแค่สัก 5 ลิตร 10 ลิตรก็ได้พอให้ขี่มาถึงปั๊มพอ แต่ถ้าเกิดรถของผู้เล่นเนี่ยน้ำมันยังไม่หมดอยากจะมาเติม เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลยกดเพ่งตาเพ่งไปที่หัวจ่าย เพ่งไปที่ตัวรถครับ เติมน้ำมันครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีเงินสด ถ้าผู้เล่นไม่มีเงินสด ให้หักผ่านธนาคารไปเลย นะครับ ก็ใส่จำนวนไปเลยว่า ถ้าเราจะเติมเต็มถังก็ตามที่ตัวเลขเขาบอกเมื่อกี้นะครับ ว่าอย่างบางคนก็50 70 80อะไรเงี้ยครับ ก็ใส่ไปถ้าจะเอาเต็มถัง พอใส่เสร็จปุ๊บก็กดยืนยันไปเลยครับ ก็รอครับผม ขั้นตอน โอเคครับผม พอเราเติมเสร็จแล้วครับเหมือนเดิมครับเพ่งตาใส่ที่ปั๊มครับ แล้วก็คืนหัวจ่ายครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เออใช่ผมลืมบอกอีกที ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ก่อนที่จะเติมน้ำมันทุกครั้งนะครับ ให้ดับรถ ไว้ก่อนนะครับ กันไม่ให้ รถระเบิด ไม่ให้ระเบิดรถ กันแค่กันไว้เฉยๆครับ นี่ฮะ เหมือนเดิมครับ เหมือนที่เคยบอกไป ถ้าขึ้นรถแล้วรถไม่สตาร์ทกดปุ่ม home ครับผม กด ESC กดปุ่ม home อีกหนึ่งครั้ง กดสตาร์ทรถครับ หรือถ้าอยากเอาง่ายกว่านั้นก็กด G ครับทับ E N G I N E แล้วกด Enter ครับผม ถือว่าเป็นการสตาร์ทรถหรือดับรถเรียบร้อยครับ